คือตอนนี้ผมก็ลองป้อนไฟเข้ากับบอร์ดขยาย output บอร์ดนี้นะครับ 741 นะ แต่ผมฟังเพลงมาสักพักแล้ว ผมรู้สึกว่าเสียงมันแตกครับ เสียงมันแหบ แหบไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาบอร์ดนี้นะครับ บอร์ดตัวที่2เนี่ย ลองใส่คู่เดียวดูนะครับ ว่ามันจะแหบไหมนะครับ ผมจะลองใส่ ชุดทรานซิสเตอร์นะครับ คู่หนึ่งก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ลองตอนใส่คู่หนึ่งนะ อันนี้ผมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ 2 คู่นะครับ แล้วผมก็มาลอง รู้สึกว่าเสียงมันแหบ แหบมากด้วย เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ตัวเสียงที่มันแหบนะ งั้นเอาเพลงตัวนี้แหละ
หูข่าวว่าอายมี ผู้สาวมาฮักเจ้าไปแต่ง ดอง อยากอายคนมองแพ้ค่าดองจนหน้าจอย หากถือเขาแย่งไปจอยคนเงินหน่อยได้แค่ มอง อยู่บ้านบ่ได้ยานคนเว้าใส่มือกินดองหลบเลียแผลใจเจ้าของในกระท่อมเดียวดาย น้ำตาน้องย้อยขึ้นหอดหอยความหลังหักน้องเศร้าถือเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้แป้นตีเขียนด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ ว่ากระท่อมทำใจ ติดเป็นป้ายให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงนา เมื่อวันอายวิวา ฝากไข่ไก่มาเข้าพาขวัญ จากวันนี้น้องสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกาปลอบขวัญ อยู่ในกระท่อม ทำใจ
ครับ แล้วก็จากที่ลองไปนะครับ มันก็เสียงแหบจริงๆนะครับ เสียง เหมือนแบบไม่เต็มประสิทธิภาพมันเลยนะฮะ มันไม่ใช่ครับ จากที่ฟังดูนะครับ สำหรับบอร์ดนี้นะครับ ผมจะลองเอาชุดทรานซิสเตอร์คู่ตัวใหม่นะครับ มาลองใช้ดูนะครับ ชุดนี้ผมจะไม่ถอดนะครับ ผมจะเอาตัวใหม่มาลองกับชุดนี้เลยนะครับ ว่าเสียงมันจะแหบอีกไหมนะฮะ โอเคครับ ครับ แล้วก็ผมก็มาลองอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ใช้ ชุดไฟชุดใหม่นะครับ ก็ บอร์ดนี้ที่ลองไปตอนแรก นะฮะ แล้วผมก็มาลองอีกบอร์ดหนึ่งและใส่ ทรานซิสเตอร์ขับนะครับ ฝั่งขยายนะคู่เดียวนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะ
เดียว ดาย น้ำตาน้องย้อยขึ้นหอดคอยความหลังฮักน้องสาวถือเขาพัง สิ้นหนทางแก้ไข เอาไม้แป้นตีเขียนด้วยก้อนที่ทางไป ว่ากระท่อมทำใจ ติดเป็นป้ายให้คน อ่าน เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนา เมื่อวันอายวิวา
เสียงก็ยังแตกเหมือนเดิมนะครับ เสียงก็ยังแหบยังแตกเหมือนเดิมเลย ครับ ก็สำหรับ การทดสอบนะครับบอร์ด 741 เนาะ ในการทดสอบนะครับบอร์ดแรกเลยนะครับ ผมก็มั่นใจในตัวทรานซิสเตอร์นะครับ 4 ตัวนะครับ ผมใส่ไปครบเลยนะครับ แล้วก็ป้อนไฟเข้าไปนะฮะ ทำการทดสอบเปิดเพลงก็เสียงก็แหบแตกพร่านะครับ ผมก็เลยเอ๊ะเป็นอะไร ผมก็เลยลองบอร์ดที่2นะครับ บอร์ดที่2ผมก็ได้เปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟไปด้วยนะครับ โดยการใส่ power transistor ข้างละตัวนะครับ ก็เท่ากับว่า1คู่เนาะ ใส่ไปปุ๊บเปิดเพลงไปก็เสียงแตกพร่าอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยวิเคราะห์ว่าแหล่งจ่ายไฟก็ไม่น่าจะมีผลนะครับ ผมก็เลยมองว่าเป็นที่วงจรแน่นอนนะครับ ซึ่งกรณีที่เป็น เกี่ยวกับวงจรนะครับ ผมก็ซ่อมไม่ค่อยเป็นซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันใหญ่เลยครับทีนี้ หากท่านผู้ชมนะครับ ต้องการที่จะแนะนำผม ผมก็ยินดีนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวไหนก็ลองแนะนำมาดูครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้นะฮะ ถ้าได้ผลยังไงผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเปลี่ยนตรงไหนแล้ว บอร์ดมันจะใช้งานได้ดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะฮะก็พบกันใหม่นะครับกับคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ